ไหมคะแฟนคลับบอก พี เค พีเค
อ๋อพี่เขาบอกว่า
อุ้ยขอบคุณค่ะต้อง
ขาหื่นแพรคือด้อมพี่เบียร์
อ๋อ อ่าทุกคน
อืมแต่เราต้องยังไงก็คือให้แบบทุกคนสู้กันเหรอ
ใช่ ใช่ค่ะ เราก็นั่งสวยๆเลยค่ะ
น้องบอกว่านั่งเฉยๆเลย
ไม่เต้นนะคะ ไม่เต้นนะคะ อ้าวอะไรนะคะ นั่งสวยๆมันมันเป็นหน้าที่ของทุกคนเลย
มีคนถามบอกว่าแม่น้องรันส่องอยู่ที่ชูอยู่ที่บ้านไหน
อืมส่งส่งอะไรนะ
โอ้ขอบคุณค่ะ ส่องอยู่ที่บ้านไหน
ส่งอยู่ที่บ้านไหน คืออะไรอ่ะคะส่งอยู่ที่บ้านไหน
หมายถึงว่าไม่รู้เหมือนกันเขาพิมพ์มาน่าจะเหมือนว่าเจอจากแอคเขาใครหรือเปล่า
ส่องอยู่
อ๋ออาจจะเจอจาก account ใคร มันเหมือนคุณแม่ปัดไปเรื่อยๆไงคะก็ขึ้นขึ้นมาขึ้นมา
อ่า
เหมือนเราเคย
มีคนบอกว่าเต้นน่ารักน่ารักหน่อยคนจะได้เพจจริงเหรอไม่แต่ว่าแพ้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 แน่เลยเพราะแพ้ไม่เคยเล่น
ลองดูค่ะ นั่นก็ปกตินั่นก็ไม่ค่อยนานๆที พี เค
อ่า พี พี เค ใช่ไหม
เพราะว่าไม่กล้าแบบไป พี เค กับคนอื่น เพราะว่าบางคนเขาทำเป็นแบบเป็นงานเลยไงคะ
อ๋อเขาหมายถึงว่าโกรันอะสอง
อ๋อเข้าใจแล้ว
โกรัน
โกรันมีเพลงด้วยเหรอมีคนบอกว่าให้เต้นเพลงโกรัน
ใช่มีมีค่ะ เดี๋ยวเปิดเปิดให้ฟัง
เถอะเถอะเถอะ
ไอรันให้
โอ้ยน้องเป็น
เอ้ยขอบคุณค่ะ
น้องมีเพลงด้วยอะ
ไม่ง้อหรอกมันก็ชัดชัด
ดูฝากชวนพี่แพรเต้นสิคะสอนพี่แพรเต้นสิคะ
ไม่ทีแป๊บหนึ่งนะคะ search ไม่เจอ เจอแล้ว ไม่ดี อันนี้เพลงหนู
โอ้ยน่ารักมีท่าเต้นไหมสอนเต้นหน่อยจี
เดี๋ยวสอนก่อนละกัน อันอันนี้เป็นปีนี้
นี่ไง
ปีนี้ได้ช่อดอกไม้ใหญ่
อืม ดอกไม้ใหญ่
ได้ ปีนี้
หนึ่งนะปีนี้
ได้ช็อกโกแลต หัวใจที่แก้ว
ได้ช็อกโกแลตอุ้ยน่ารัก
มากมาย มากมาย
มากมาย
ตอนเช้าผมก็มาส่ง
มากมาย ตอนเช้าผมก็มาส่ง
ดี เอ็ม ก็เด้งไม่หยุด
ดีเอ็มก็เด้งไม่หยุดด้วย
ดีเอ็ม กด โอ้ย
โอ้ย
จะทำไงโอ้ยปากใครส่งมาจังหวะนี้ จะทำไง ใช่แล้วก็วนใหม่ค่ะปีนี้ได้ช่อดอกไม้ใหญ่
นี้ได้ช่อดอกไม้ใหญ่
ปีนี้ได้แกะของของขวัญ
อืม ให้แกะของขวัญ
มากมาย
มากมาย
แม้จะไม่มีเธอ
แม้จะไม่มีเธอ
แม้จะไม่มีใครแบบใคร
แม้จะไม่มีใคร
ใช่ ก็ไม่เป็นไรไม่ใช่ไม่ใช่
คือแบบยกไหเหรอ
อ่ะไม่ไม่หนูกล้องมันไม่เห็นมือไงคะหมายถึงว่าใครแบบทำทำมือแบบแบบ
อ๋อ อ๋ออย่างนี้ใช่ไหม
แบบแบบแม้จะไม่มีใครอย่างเงี้ย
แบบยกไห
เออใช่แม้จะไม่มีใครไม่ต้องโยกไม่ต้องเบาแบบว่าแม้จะไม่มีใคร ก็ไม่เป็นไร
อ๋อ ไม่มีใคร
ใช่ก็ไม่เป็นไร
อ๋อไม่เป็นไร
ฉันซื้อได้เอง
ฉันซื้อได้เอง
แล้วก็ไม่ง้อหรอกกอดอกค่ะไม่ง้อหรอก
ไม่หรอ
ไม่ง้อหรอก
อ่าเพลงแบบสาวโสดไม่แคร์ผู้ชาย
กดมิสแกนให้กำลังใจพี่แพรหน่อยค่ะ
ถูกต้อง โอ้ยจริงเหรอคะพี่แพ้ ประกวดมิสแกรนด์เหรอคะ
ไม่พี่แพทไม่ได้ประกวดแล้ว <laughs> พี่แพทไม่ได้ประกวดแล้วเคยประกวดเคยประกวดใช่
อ้าว
ตัวแบบมิสแกนเลยนะ
อ๋อ แนะนำตัวแบบมิสแกรนด์
สอนด้วย
โอ้ย เขิน
สวัสดีค่ะโกรันจากนนทบุรี
เสียงแก้วหูมากอ่ะ
นี่ยังไม่ได้เต็มเสียงนะเนี่ย
พูดคำขวัญได้ไหมนนทบุรี
ไม่ได้
เป็นคนนนทบุรีเหรอ
เป็นคนกรุงเทพค่ะแต่ว่ามีตอนช่วงประมาณม
เป็นนักกีฬาตั้ง
มต้นไปอยู่นนทบุรีค่ะเพราะว่าเป็นนักกีฬาอยู่สังกัดนนทบุรีไปเรียนอยู่นนท์
อืม วิเล่นกีฬาด้วยเหรอน้องโกลันเล่นอะไร
เล่นยิมนาสติกค่ะแต่ว่าเลิกตอนนี้เลิกเล่นแล้วนะคะ
อู้ อุ้ยชอบอ่ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะอุ้ยแพนนี่เมาขอบคุณค่ะเสียงแหลมมากพี่แฮกบอกอุ้ยหนูเขินเลยอ่ะ
เสียงแหลมมากเลย
มันจะเกินปุยมุ้ย
ไม่คือไม่คือ
อ่ะเหมือนแบบ
คือคือคือช่วงเนี้ยพี่แพรไปเรียนยิมนาสติกเพราะว่าอยากตีลังกาได้
จริงเหรอคะ
ใช่แต่ว่าเพิ่งมาเรียนก็เลยไม่รู้ว่าแบบยังทันหรือว่าแต่คือแค่แบบอยากตีลังกาได้เฉย
ตาอายุเท่าไหร่คะพี่แพร
ๆเพราะว่าแบบปกติแบบเต้นไงก็คือเขาเรียกว่าไงอ่ะเหมือนปกติเป็นเป็นอันนี้เป็นสายเต้นแล้วบางทีแบบบางคนที่เขาแบบเต้นเก่งๆเขาก็จะเป็น
ใช่
feel แบบเต้นไปแบบขนาดตีลังกาเลยไง ใช่
อ๋อใช่ค่ะใช่ใช่
ต้องเรียนนานไหมแบบฉีกของฉีกขา
โอ้หนูเรียนตั้งแต่เล็กเลยนะสิคะแบบหมายถึงว่าแบบ
ฉีก เด็กๆใช่ไหม
ใช่เรียนเป็นนักกีฬาเลย
อุ๊ยน่ารักจัง นี่แม่แม่ไม่แม่ไม่ให้เรียนตอนเด็กเพราะแม่กลัวบอกฉีกขาแล้วเจ็บ
เจ็บค่ะแต่หนูต้องอดทน
เจ็บเลยเหรอเจ็บเจ็บเลยเหรอฉีกขา
แต่ว่ามามีอะหัวเราะหนูเคยแบบไม่อยากดัดตัวแล้วแบบไข้ขึ้นเลยอะแบบอยู่ดีก็ไข้ขึ้นกลัว แล้วก็พอโค้ชดัดตัวเสร็จหนูหายไข้เลยเรียนต่อได้
อ๋อมันเหมือนแบบเส้นมันยืดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันมันยืดหนูกลัวค่ะ
มันเป็นความกลัว
จริงๆอะมันเจ็บไหมมันเจ็บแต่ว่าเดี๋ยวมันก็หายค่ะ
มันเป็นเอฟเฟกต์ของสมอง
อื ม
<laughs> มัน
<laughs> สมองหนูมันสั่งว่าไม่สบายเหอะไม่อยากดัดตัวหนูก็เลย
มันไม่ได้
อยู่ดีก็แบบปวดหัวแล้วก็ตัวร้อนขึ้นมาอะไรอย่างงี้
<laughs> อ่า
ใช่
เฮ้ยคุณแม่น่ารักขอบคุณสวัสดีคุณแม่
สวัสดีค่ะ
ลองลองฟังเพลงหนูเต็มเต็มไหมฮะ
ได้
เดี๋ยวมันจะขึ้นปีนี้ได้ช่อดอกไม้ใหญ่เลยนะ
แล้วโกลันเป็นเกิร์ลกรุ๊ปเหรอ อืม
จะเอ้ย
เฮ้ยน่ารัก
พี่น่ารักไหมคะ
น่ารัก แล้วน้องน้องโกลันเป็นเกิร์ลกรุ๊ปเหรอ
ไม่ใช่ค่ะเป็นศิลปินเดี่ยวค่ะ
อ๋อ อยู่อยู่ค่ายไหมหรือว่าเป็นแบบ
อยู่ค่ายค่ะ
อยู่ค่ายไหน
อยู่ Love Is ค่ะ
อ่า เอ้ยเดี๋ยวไปติดตามน่ารัก
อุ้ยขอบคุณครับ มีคนอยากมานั่งด้วย
ไปไปโอ้ยน่ารักอ่ะ เลียเลียแล้ว
ชวนนั่ง
ใช่เขามาเกาเกาขาหนู
โอ้ยน้องน่ารัก
ปีนี้ในช่อดอกไม้อ่ะโลเต้น อืมอืมอืมรัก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  โอ้ยจะทำไงเอางับงับงับ
อยู่ใช่ไหม
เขาเขาเขาไม่ค่อย เขาไม่ค่อย
ระวังปากนะโกรัน
ชอบเต้นคนเนี้ยเขาไม่ค่อยชอบ
หล่อน้องมากใช่ไหมเขาไม่กัดก็ดีแล้ว
ต้องจับ โอ้ยเขากัดนี่แล้วค่ะปากหนูแบ่งไปแล้ว
สองรอบ
เขากัดปากเลยเหรอ
ชอบไปจุ๊บน้องไง
ชอบหนูชอบจุ๊บไงคะแล้วหนูจุ๊บตอนเขาหงุดหงิดแล้วเขาจุ๊บครั้งแรกเขาไม่กัดหนูแต่ว่าจุ๊บครั้งที่สองอ่ะเขาง่ำเข้าปากหนูเลยปากเป็นรูเลย
หืม
ฉีดยายา
ไปโรงพยาบาลเลยค่ะ
ฉีดยายา
แรงมากเกิดไม่ลงด้วย
ฉีด ใช่ค่ะฉีดยายาวเลยหนูอะเจ็ดเข็ม
เฉยเลย หู
เจ็ดเข็มไปเลย ห้ามยุ่งตอนเขากิน
เอฟ ซี พิมพ์มาเป็นระวังกัดปาก
กันดาษเช็ดชู่ เนี่ยเขา เอฟ ซี หนูก็จะบอกระวังกัดปากนะอย่าให้จะกัดปาก
ต้องใส่ที่ครอบปากอะไรอย่างนี้เลย
โอ้สงสารน้อง
แค่แบบสงสารเนาะถ้าแบบใส่ที่ครอบอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่หนูก็พยายามเลี่ยงไม่ไม่จุบปากเขาค่ะแบบหมายถึงหลังจากวันนั้นน่ะ แต่ก็หอมหัวหอมอะไรเงี้ยแต่ไม่ค่อยจุบปาก
แสดงว่าเขาไม่ชอบจุบ
เขาชอบจุบค่ะ แต่อย่าจุบตอน
แต่โกรันจุ๊บตอนผิดเวลา
ตอนหนูหนูไปจุบเขาตอนเขาหนูไปยืนดึงคอดึงกระดาษเช็ดชู่ออกจากปากเขาไงคะเขาชอบกินกระดาษเช็ดชู่ค่ะ
อ๋อ
เขาโกรธแบบ อย่างนี้เลย
กลัว <laughs>
โกรธแบบ อย่ามายุ่งกับข้า ใช่ไหม ใช่ไหม ให้ดู
เฮ้ย
ไปไหมล่ะจะลงไหมล่ะ ลงไหมโอ้ย
อ๋อพี่เขาแค่ใบหยกเออ
น้อง น้องไม่กัดน้องเอาหัวชนแทน
ใช่ อะไรนะคะ พี่แพรใบหยกตัวตึง ตึงเรื่องอะไรคะหมายถึงเส้นตึง
ไม่ใช่
<laughs> เคล็ดขัดยอก
พี่เขาตัวตึงแบบเก่งอะไรอย่างเงี้ยเป็นทีมแบบ
อ๋อเก่ง
ที่หนึ่งหรืออะไรประมาณนี้
<laughs> อย่าไปเชื่อ มีคนบอกแพรจีบโกรันทีครับจีบอะไรล่ะ
อย่านะ หนูแพ้ อืมอืมรักครับรักรัก เต้นเก่งพี่แพรเต้นเก่งเหรอคะเต้นเก่งเขา
ก็เขาบอกว่าเขา
ไม่พี่แพรเพิ่งแบบเรียนเต้นเองใช่
เต้น อุ้ยสอนหนูบ้างสิ
เดี๋ยวไปเรียนไปหาคอนเทนต์ ติ๊กต็อก ด้วยอยู่
อู้ได้เลยค่ะ วันไหนนัดมาได้เลยนะคะ
ได้เลย นี่จุบแล้ว <laughs> เดี๋ยวกัดปาก
น้อง นั่นนั่นนั่นเอาน้องลง
ถ้าเจรันเลือดออกกลางไลฟ์นะลูก
พยานพยานในเหตุการณ์ <laughs> ในเหตุการณ์ทำร้าย
เห็นเหี่ยมเหี่ยมแบบนี้ดุใช้ได้เลยนะคะเนี่ย
ทำไมไปกัดคนโกรันอย่างนี้ครับชื่อน้องชื่ออะไรนะ
ฮัลโหลค่ะเรื่องเงี้ยโกรธลงไหมคะเขาชอบทำหน้าอย่างเงี้ย
ละครคุณธรรมก็จะเล่น
ชอบทำหน้าอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ทำ
พี่แพร
ทำไมต้องทำอย่างนี้ด้วย
ทำหน้า ทำ
พา
คุณทาโร่อย่าไปกัด
หน้าเหมือนไม่รู้อะไร
พี่แพรเล่นจะเอ่อจะเล่นละคร
นิสัยไม่ดีนะคุณทาโร่
ฮัลโหลไม่สนผมน้องเล็กสุด
โกรันเต้นบัลเล่ต์ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ โกรัน
โกรันคือ สิ่งที่พี่แพรใฝ่ฝันตอนเด็ก
จริงเหรอคะ
แต่แม่พี่แพรไม่ให้แม่พี่แพรให้ไปเรียนจะเข้ดนตรีไทย
เสียดาย อุ้ย แต่หนูเครื่องดนตรีนี่คือไม่ได้เลย
พี่เดี๋ยว
<laughs> กับระนาด
กำลังหาแฟนให้พี่แพรหน่อย
หาแฟน โอ
โอ้โหตัวเอ้งยังไม่ได้
หนูยังไม่มีเลยอะอยากได้ใช่ไหม น้องอยากได้อันนี้ใช่ไหม ไปนู่นเลย นู่นไปเอาตรงนู้น อยากได้ยางรัดผม แล้วเขาก็ไปที่เขาแหละ ไปเล่นเขาแล้วเขาห่วงของเล่นมาก
อืมเพราะว่าเขาเขาเขาจะมีแบบของประจำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วเขาห่วงแบบห่วงเจ้าของไหมถ้าแบบไปเล่นกับแบบ
ห่วงค่ะ ไม่ได้เลยกัด
อืม
แล้วแอบไปเล่นใต้โต๊ะคนเดียว
ไม่บางทีเขาเขาอยากเล่นกับเราเขาจะคาบมาให้เราคาบมาเรียกเรา
แต่ถ้าบางทีเขาอยากจะเล่นกับเราแบบเล่นกับหนูหรือแม่หรือพ่ออะไรเขาจะคาบมาแบบมาเล่นข้างๆ แต่ถ้าอารมณ์เขาอยากเล่นคนเดียว เขาจะคาบเสร็จแล้วเขาไปใต้โต๊ะแล้วเขาจะ มอง <laughs>
<laughs>
มีใครจะมาแย่งไหมนะ
เอฟ ซี บอกว่าแนะนำลุงให้พี่แพรหน่อย
พี่แพร มีคุณลุงคนนึงชื่อว่าลุงแพรว
เนี่ย
ลุงแพรวพราว เขาเป็นคนที่แบบ
ใครอ่ะ
จบเลยแนะนำว่าลุงแพรวพราว
แพรวพราวมาก เอาลุงก็ต้องเลือกนะ อย่างนี้ลุงก็ต้องเลือกนะ เป็น เอฟ ซี ค่ะ แต่ว่าเขาได้ฉายาว่าแพรวพราว เพราะว่าเขาอะไปหลายห้องมากค่ะ
อืมแล้วอยากได้ฉายาแบบว่าแพรพลอยไหมคะ
ค่ะ
เอาแล้วลุง
ลุงขิดยังอะลุงแพรวพราวขิดหรือยัง
ลุงแพรพลอยค่ะ ใช่ไหมคะเมื่อกี้เรียกแพรพลอยปะ
สรุปลุงจะเปลี่ยนชื่อเป็นแบบแพรพลอยเลยไหมล่ะ หรือยังอยากจะเป็นแพรวพราวอยู่
ลุงบอกว่าเดี๋ยวก่อน
ลุงจะจะเป็นแพรพลอยหรือจะเป็น
แล้ว ลุงตัดคลิปเก่งด้วยนะ
ใช่ค่ะลุงตัดคลิป ติ๊กต็อก เก่งมากเลยลงติ๊กต็อก
โอ
เก่งมาก
้
ลงทุกวัน
สวัสดีค่ะคุณลุง
นี่ ลุงแพรพลอยก็เลย
<laughs> ลุงงงแล้วลุงงง
ลุงแพรพลอย ลุงแพรพลอยพี่แฮกบอกว่าลุงแพรวพราวกับสาวแพรพลอย
โอ้ย
จริง นี่ไงคุณลุงลุงก็บอกว่าสวัสดีครับ แหมวันนี้ไม่ออกจากห้องเลยนะคุณลุงแพรวพราว
เรียก เอาลุงขึ้น
ชวนลุงขึ้นมาดีกว่า
ขึ้นเลยเหรอ
เอาตัดคลิปพี่แพรมาพี่แพรบ้าง
อุ๊ยไม่ได้อ่ะ ลุง แต่ลุงคนฟอครบแล้วนี่ ลุงเอง อ้าว off ออฟไลน์อยู่
ลุงหนีเลยรู้ตกใจ
ไลฟ์
อ๋อแล้วหนูกดบวกไปมันคืออะไรอ่ะ ชวนไม่ได้ อ๋อลุงไม่ได้ไลฟ์อยู่อ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พรุ่งนี้ต้องมีคลิปที่พี่แพ้
ต้องมีคลิปพี่แพรพลอยแล้วนะ
เออ
จริงเหรอ คุณลุง
แล้วเสียงลุงตอนขึ้นไลฟ์นะ
หนีเลย
สวัสดีครับ
อ๋อ พี่เผาซันบอกว่าลุงไปหาแพรว
เอาแพลไลฟ์อยู่เหรอ
อืม
คือที่มาจริงๆอ่ะเขาชื่อชื่อชื่อติ๊กต็อก
ที่ลุง
ว่าชื่อลุงใช่ไหมคะ แต่ว่าเขาชอบไปดู เพื่อนรันชื่อแพลวรันก็เลยตั้งชื่อเขาว่าลุงแพลวพราวเพราะว่าเขาชอบสับไปสับมา
อื ม อืม
แล้วหลังๆเขาหนีไปดูแพลวอย่างเดียวไม่มาทักทายหนู
โหลุง ไม่คิดถึงบอกลุงว่าไม่คิดถึงกันบ้างเหรออะไรอย่างงี้
ไม่ค่ะลุงลุงเขาบอกว่าลุงขอไปดูน้องแพลวนะครับ
ลุงขอด้วยเหรอลุงขออนุญาตเลย
เขาชื่อลุงโอ๊ตเขาบางทีเขาก็ไม่ขอเวลาหนูถามหาเขาถึงจะเขาถึงจะมาเพราะว่ามีแบบแฟนคลับไปแบบแบบบอกเขาแอบบอกเขาว่าหนูแบบ
พี่ติ๊กบอกว่าลุง
หนูหาตัวอยู่นะอะไรอย่างนี้
อืม
โดนทำโทษอยู่ค่ะหนูบอกให้ตัดคลิปหนูเดือนนี้สามสิบคลิป
<laughs>
<laughs> เขาโดนทำโทษอยู่ค่ะ
น้อง
โดนทำโทษเลย
พูดเหมือนพี่แฮก
พี่แฮกจะอะไรด้วยเหรอคะหนูเกรงใจอ่ะ
หืม
ฮัลโหลไม่เอาหนูไปนอนสิครับ ไปนอนไป
ลุงบอกว่าใจเย็น
ทาโร่
คน
แนะ
เดี๋ยว
ฮัลโหล
ลุงบอกว่า เออมีคนบอกว่าอย่าแกล้งครับ อย่าแกล้งลุงเดี๋ยวลุงไม่หลับไม่นอนเดี๋ยวลุงนอนไม่หลับ
อย่าแกล้งลุงครับ เดี๋ยวได้ตัดเพิ่มอีกสิบคลิป ทีนี้ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนโดนทำโทษ
ตัดไปยิ้มไปหรือเปล่าก่อนต้องถามเขา
นี่เป็นการทำโทษที่มีความสุขมีความสุขอะไรอย่างนี้
เออ
<laughs>
อ๋อแล้วก็มีอีกคนนึงด้วยชื่อว่าลุงวลา
อืม
พี่วลาคนนี้ก็ เหมือนกันเหมือนลุงเลย
อ่ะ
เป็นลุงหมดเลยเหรอทุกคน
ไอ้ละ
ไม่ค่ะหนูก็เรียกเรียกไปนะ
เรียกเรียกไป เรียกเป็นลุง
เรียกลุง
สรุปคุณลุงบอกว่าเรียกพี่ก็ได้ครับ
เดี๋ยวเหลืองค่ะ
ใช่
<laughs>
เดี๋ยวเขาเหลือง
พี่บอลบอกหวัดดีน้องลาน
สวัสดีค่ะ
พี่บอลนอนต้นลำ
เฉยเลย
สรุปสรุปลุงจะชื่อลุงแพรวพลอยหรือว่าลุงจะชื่อลุงแพรวพราว
พิมพ์
พิมพ์มาเดี๋ยวนี้
พูดผิด
เขาชื่อแอคอะไรนะ <laughs> เราจ้องจ้องเราต้องกดดัน
เขาชื่อแอคว่าลุงเองค่ะ ลุงเอง
ลุงเองค่ะ ลุงเองค่ะ
ชื่อลุงเฉยๆไม่ใช่
ลุงเอง นี่ไงลุงแพรวพลอย ไปอย่าลืมเปลี่ยนชื่อด้วยนะคะลุง
นี่ แหมอย่าให้เห็นพรุ่งนี้เปลี่ยนชื่ออีก <laughs> อุ้ยไม่ได้อุ้ย
อ๋อ
มันเจ็ดวันนี่ใช่ไหม
ว่าไม่ได้ชื่อแพรวพราวแล้วเป็นลุงแพรวพลอย ก็ไม่ใช่เขาพี่เขาชื่อแพรเขาไม่ได้ชื่อพลอย
อ๋อก็ไม่ใช่
ไม่จริงๆชื่อแพรพลอยค่ะ <laughs> แต่ว่า
แพรพลอย
คน
อ๋อ เอฟ ซีเลย
ใช่
แพรวพลอยทั้งแพรวทั้งพลอยเลยอย่างเงี้ยเหรอ
นี่ลุงบอกว่าลุงแพรวพราวแพรได้ไหมครับ
โอ้โหไม่ทิ้งใครเลย
ลุง ลุงเป็นคนหลายใจเหรอเนี่ย
<laughs>
ลุง
ลุงเป็นคนหลายใจใช่ไหมเนี่ย พี่บอลขอบคุณค่ะ
ยิงคุณลุงหลายใจได้นะแต่ว่าต้องหลบหลบซ่อนซ่อนๆหน่อยอย่าโจ่งแจ้ง
เหนื่อย มันเหนื่อยนะลุง
เขียนโจ่งแจ้งไม่ได้
ลุงไหวเหรอ
ลุง
อ๋อ ลุงบอกลุงไม่เหนื่อย ลุงสู้ตาย
<laughs> เฉยเลย
ประเด็นคือไม่มีชื่อน้องโกรัน
เออ
ลุงทำงี้ได้ไง
ใช่สิ
ลุง
เขาลืมไปแล้วแหละ เขาลืมหนูไปแล้ว
บอกลุงว่าใช่สิถ้าไม่มีน้องโกลาแล้วใครจะแนะนำสาวล่ะ
นั่นน่ะสิ
เอฟ ซี บอกไม่มีชื่อเราเลยลุง
โหแรงมากเพิ่งนึกขึ้น
<laughs>
บล็อกลุงเลย บล็อก
ลุง
อย่าอย่าทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยมีคลิปโกรันแล้ว
บล็อกเลย กดบล็อกดีกว่า เจอกัน เจอกันอีกสามเดือนข้างหน้านะคะ
อุ้ย
สงสารลุงอะลุงบอกว่ารับจบที่ลุง
แฟนคลับบอกลุงมีหลายแอค <laughs> บอกเลยลุงไม่
<laughs>
โอ้
สักพักเป็นแบบว่าลุงแพรวพราวแอคสองทุกสถาบัน
<laughs>